ความงดงามของธรรมชาติอันหลากหลาย ความงดงามแห่งอารยธรรมที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว และความงดงามด้านจิตใจของผู้คนที่มีพื้นฐานมาจากพระพุทธศาสนา ล้วนเป็นเหตุให้เกาหลีใต้ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่งดงามดังเมืองสวรรค์ สิ่งหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความงดงามดังกล่าว ก็คือบุญของชนในชาตินั่นเอง เช่นเดียวกับงานบุญทอดผ้าป่าบริวารกฐิน ที่จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา มีเหล่ามหาชนได้มารวมตัวกันจำนวนมาก เพื่อสร้างความดีงาม ความประเสริฐให้เกิดขึ้น โดยงานบุญดังกล่าวเป็นไปเพื่อหยั่งรากลึก ปักหลักพระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย ให้เจริญรุ่งเรืองไปยังชาวเกาหลีใต้ และชาวไทยที่อยู่ณที่แห่งนี้ให้แผ่ขยายไปมากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อพระพุทธศาสนาเจริญมากเพียงใด ย่อมยังประเทศและคนในชาติให้เจริญรุ่งเรืองตามนั้นไปด้วย มาติดตามชมพิธีกรรมงานบุญไปพร้อมๆกันนะคะ พิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินวัดภาวนาหยางจูประเทศเกาหลีใต้ วันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 เริ่มต้นวันมหาปิติด้วยความปลาบปลื้มใจ เมื่อผู้มีบุญที่อยู่ในเขตพาจูโพชอง และจังหวัดใกล้เคียง ได้เดินทางมาพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ณหอประชุมประจำเขตพาจู ในวันนี้ผู้มีบุญได้เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญด้วยใบหน้าที่ผ่องใสและจิตใจที่เบิกบาน หลายครอบครัวได้พาลูกหลานมาทำบุญกันตั้งแต่เช้าด้วยความปิติ ด้วยความตั้งใจให้วันนี้เป็นวันสั่งสมบุญอย่างแท้จริง ซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ปรากฏในพิธีตักบาตร นอกจากจะเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธผู้รักในการสั่งสมบุญแล้ว ก็ยังได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย จากนั้นเจ้าภาพผู้มีบุญได้อิ่มอร่อยจากการออกร้านโรงทาน ทำอาหารถวายแด่คณะสงฆ์และสาธุชนที่มาร่วมงาน จากนั้นผู้แทนคณะกรรมการจัดงานกัลยาณมิตรพุทธชาติวัง กล่าวรายงานแด่ท่านประธานกิตติมศักดิ์
ในนามคณะกรรมการจัดงานตัวแทนของชาวไทยในประเทศเกาหลีใต้เขตพาจู ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานกิตติมศักดิ์ในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีบริวารกฐินวัดภาวนาหยางจูในวันนี้ งานทอดผ้าป่าบริวารกฐินเพื่อสร้างวัดภาวนาหยางจูในครั้งนี้
และกัลยาณมิตรวรรณพรชูอำนาจ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงาน ประจำประเทศเกาหลี กล่าวเปิดงานพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ วัดภาวนาหยางจูประเทศเกาหลีใต้
การทอดผ้าป่าบริวารกฐินเป็นพุทธประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานของบรรพชนไทยตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ช่วยเหลือ
ช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติไม่มีประมาณได้บังเกิดขึ้น นับตั้งแต่ริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรได้เริ่มเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เหตุอัศจรรย์ในคราวนี้ไม่ได้บังเกิดขึ้นได้โดยง่าย เพราะวาระพิเศษนี้ต้องมีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น ต้องมีวิชาธรรมกายบังเกิดขึ้น และชาวพุทธทั้งหลายต้องมีกุศลศรัทธาที่จะทอดผ้าป่า ภาพริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรจีวร จึงเป็นการยืนยันให้ชนทั้งหลายได้เห็นพ้องร่วมกันว่า ชาวพุทธที่มาพร้อมเพรียงกันณที่นี้ล้วนมีความตั้งใจอันดีงาม ตั้งใจสละทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก ทุกบาททุกสตางค์ได้แปลเปลี่ยนเป็นบุญ แปลเปลี่ยนเป็นสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน ด้วยเหตุนี้ทุกย่างก้าวของมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา จึงได้อยู่ในสายตาของผู้มีบุญที่ชื่นชมด้วยจิตอนุโมทนา อยู่ในสายตาของชาวสวรรค์ อยู่ในสายตาของพระนิพพาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงถือว่าเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์อย่างแท้จริง ภายหลังที่พุทธบริษัทสี่ได้พร้อมเพรียงกันณศูนย์กลางพิธี กัลยาณมิตรวรรณพรชูอำนาจ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำประเทศเกาหลี ผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อยังใจให้เกาะเกี่ยวกับพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย
เอสาหัง ภันเต
จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ให้ผ่องใส ให้บังเกิดความปลื้มปิติในมหาทานบารมีทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสสะอาดดีแล้ว เมื่อถึงเวลาสว่าง ประธานผ้าป่าบริวารกฐิน กัลยาณมิตรอาชนันท์อัศวโภคิน ได้เป็นผู้แทนสาธุชน กล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ปังสุกูลจีวรานิ
บังสุกูระจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ สร้างวัดภาวนาหยางจู
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จง
จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายเสนาสนะ โดยกัลยาณมิตรชยาพรปาร์คและกัลยาณมิตรอรนุชคิม ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายดอกไม้ โดยกัลยาณมิตรมุนซองมิน และกัลยาณมิตรวารินเหล่าพงหาร จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรธิติพรวอนจากร้านส้มตำไทยวอน และกัลยาณมิตรอุสาชินจากร้านแฝดสยาม ความปลื้มปิติที่ลูกหลวงพ่อหลานคุณยายได้หลอมรวมดวงใจ หลอมรวมศรัทธา ทุ่มเทหัวใจอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันในคราวนี้ จึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ไพศาล เป็นบุญที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมงาน ทอดผ้าป่าบริวารกฐิน ซึ่งจัดโดยวัดภาวนาหยางจูที่ เขตพาจูแห่งนี้นะคะ ในวันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง เราก็เลยมีความ คิดที่จะให้บริการพี่น้องแรงงานที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วย เนื่องจากว่า เป็นเขตที่อยู่ค่อนข้างจะไกลจากกรุงโซล การเดินทางก็จะลำบาก แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเป็นเขตอุตสาหกรรม ที่ พวกเราพี่น้องมาอยู่กันมากมาย ในวันนี้ทางวัดภาวนาหยางจูได้กรุณา เข้ามา จัดพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ แล้วก็เป็นการสร้างกุศลและเจตนาที่ดี สำหรับพี่น้อง ผู้ใช้แรงงาน และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยที่อยู่ในเขต พาจูแห่งนี้ ในโอกาสเดียวกันนี้นอกจากเรื่องของการให้บริการ การตอบคำถามปัญหาแรงงาน หรือว่าการ ช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาต่างๆ เราก็ยังจัดให้ธนาคาร KEB ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่ของเกาหลีมาให้บริการเปิดบัญชี ให้กับพี่น้องด้วยร่วมไปกับการทำบุญทานกุศลแล้ว น้องๆ พี่ๆน้องๆพวกเราจะได้ ร่วม ได้รับประโยชน์โดยทั่วหน้ากัน วันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่าน พระคุณเจ้าแล้วก็กรรมการวัดทุกคนที่ได้กรุณาจัดงานอันนี้ขึ้น แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญกันอีกค่ะ